ตอนนี้ กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้น
เจ็ดโซน
ยังมีดาวอยู่เลย
เดี๋ยวขอไปเช็คกระสาแป๊บนึงนะ
หลายปีแล้ว
อันนี้ก็ รอ แสง จากพระอาทิตย์ขึ้นมา ทุกคนก็รอถ่ายภาพ พระอาทิตย์ วันนี้มีทะเลหมอกสมใจอยาก
หลังจากเดินป่าเดินภูมาหลายปี ก็ไม่เคยเดินแล้วก็ไม่เคยคาดหวังอะไร เจออะไรก็ชื่นชมไปเรื่อย นี่ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมัน
ท่านท่านผู้นำมีอะไรจะพูดเพิ่มพูดมาเรื่อยๆนะคะ
มันก็มาของมันเอง
ขี้เกียจพากเองใช่ไหมมีคนพากให้
มีคนพูดให้
อ้าวผู้นำหยุดผู้นำต่อเลย
คุณนาบอกนึกสคริปต์ไม่ออก
นึกสคริปต์มันมาจากอารมณ์ข้างใน
นี่ถ้าเกิดใครเคยดูดราก้อนบอลก็จะนึกถึงตอนที่ โงกุนนะมาเจอเมฆสีทอง
เหรอ
แล้วใครก็ชี้มาเลยบอกว่า
ใช่เหรอ
เอ้าหยิบไปเลยก้อนไหนก็ได้มันบินได้งั้น
เดือน
ไม่ใช่พี่
ดึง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 
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูด้านขวานะครับ ซึ่ง มีพระธาตุอยู่ตรงกลาง
ต้องแผ่นตา
แล้วก็มีคนชาวเขาไม่ใช่น้องเราเอง
ชอบเขา
หมอกกำลังตีขึ้นมา
ผมยกกล้องมาลงข้างล่างได้ไหม
ข้างล่างไอ้นั่นกว่าใช่ไหมเคลียร์กว่าฮะ